ฝนสีมาพี่น้อง ฝนใหญ่สีมา ครับพี่น้องผมสวัสดีครับขอให้เป็นฝนใหญ่ ขอให้เป็นฝนใหญ่พี่น้องผม ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามีช่องอีสานบ้านข่อยเองไป ลุย เดี๋ยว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 จับกล้องบ่ถึก ไปสั้นโวหนูหมองเก้าเฮา ไปสั้นโวหนูหมองเก้าเฮา ลุยเลย นี่ฝนลิ้นเห็นบ่ ฝนลิ้นบ้ามีบ่ยาน ย่านอย่างเดียวคือกระโพกเปียก แต่ว่ามันได้มาแล้ว เฮาได้ออก หาหนูเต็มรูปแบบแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อวานได้สองแต้มฟุกฟุกมือนี่มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่หรือบ่ได้หมายเดิมหมายเดิมบ้ามีว่าเป็นหนูคั่ว บ้ามีว่าเป็นหนูคั่วแน่นอน อืม อืม อยู่หนทางเปียกเบิด ไปพี่น้องผม อย่าสายอยู่ใหญ่ อืม ฟังทางนี้ก็เหมือนเดิมคือเขาอันนี้เป็นเมน นี่รูเผา นี่อันนี้ฟังทางนี้เป็นลักษณะพิภาษาเฮาไม้แนวนี้บ่มีผู้ใดมาหยาดแน่นอน คือบอกง่ายๆว่าถ้าพี่กตัดเขาแล้ว คือบอกง่ายๆว่าเพราะบ่มีผู้ใดหยาดมันก็บ่ค่อยมีผู้ใดกล้ามา บ่มีผู้ใดกล้ามาเฮาก็มาผู้เดียว เออเสียวบ่เสียวแต่ว่าถามว่าอยากได้บ่อยากได้หลายกว่าเสียวมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเป็นหยังบ้าวมีคือมักหาหนูในไม้ที่คนบ่ไปแท้นี่ละ คือคำตอบ พี่น้องผม อย่าเหลี่ยมเด้อฟ้าอย่าเหลี่ยมอย่าห้องเด้อ นี่ บอกแล้วว่าฝนตกบ้าวมีกับผ้ามา เดี๋ยวหอดไม้เราบ้าวมีสิบอกเลยครับเด้อต้องหยุด ถ้าฟุกก็ได้ถ้าบ่ฟุกก็บ่ได้ กลับบ้าวมีหนูยานกลับมาแล้ว อืม ไปฟังนี้ก่อนเอาสิไปฟังนี้ก่อน เดี๋ยวฟังนี้เอาไว้ฟังนี้มันเอาบางหอยขึ้นมากินทั้งกันแท้มันเอาบางหอยมากินทั้งกันแท้ ฟังนี้เอาไว้ก่อน ฟังนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาฟังนี้เมื่อวานได้ตัวบักเอฟ โอ้ยเปิดแฟลชลืมปิดแฟลชลืมปิดแฟลชลืมปิดแฟลชนี่กองหนึ่ง บ่ทันเข้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ลืมปิดแฟลช โอ้ my god โอ้ยปิดแฟลชก่อนปิดแฟลชก่อนแป๊บเดียว หางบ่วงไว้ใส่วะ ไปฟังนี่พี่น้องบ้าน คือประเด็นฝนตกจังสีนู้นบ่ค่อยย้านดอกแต่ว่าเฮาสิพ้อมันบ่อีกเรื่องหนึ่งเด้อครับเด้อ โอ้ยเข้ากองเขาแล้วเข้ากองเขาแล้ว ฝนใหญ่ออกมาฝนใหญ่ออกมา เข้ากองน้ำแล้ว เข้ากองน้ำแล้ว โอ้ยเข้ากองน้ำอีกแล้ว โอ้ยแต่เสียดายแต่ว่า แก้วแก้วแก้ว แล่นทางพี่บ่ หนูหนูมีหนูใหญ่พร้อม หนูใหญ่พร้อม อุ้ย ถือบ่วงแล้วถือบ่วงแล้วนี่ไม้ แต่ว่าหนูสิอยู่วะ นี่บ่วงปักไว้นี่ นี่ไม้ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง เฮ้ย คุณน่ะห้อยถึก คุณน่ะห้อยถึก เอาบ่วงไปใส่ บ่วงเสียพี่น้อง บ่วงเสีย เฮ้ยเจอแบบนี้เข้าไป นี่ ห้อยถึก เฮ้ย ผู้ใดเอาบ่วงบ้ามีไปวะ เฮ้ย แพ้บ่วงบ้ามีไปวะ เฮ้ย เฮ้ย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  หมู่บ้านถือกอยู่นี่หมู่บ้านถือกอยู่นี่ เฮ้ย บ่วงเสียพี่น้อง บ่วงเสีย เฮ้ย บ่วงเสียครับ แม่ผู้ใดเอาไปวะ ต้องมีคนมาดิ แมวเป็นไปบ่ได้วะ เสีย ฝนใหญ่ห้อมมา เอาเปิดไฟใหญ่เลย เอ้า แมวเป็นไปได้อยู่บ่แมวเขามาเลิกปานนี้เป็นไปได้อยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวส่องหาแมวดู บ่มีแมวดิ โอ้ย นี่มื้อวานถือกอยู่นี่เห็นบ่นี่ห้อยมุนๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว บ้ามีขอพิจารณาก่อน บ้ามีขอพิจารณาก่อน ขอพิจารณาก่อนพี่น้องขอพิจารณาก่อนเดี๋ยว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 นั่นมองหัน หลังนี่ลืมยามตั้งว่านนี่หูเลย นี่ นี่รูด เดี๋ยวห่างไม่เดี๋ยวห่างไม่มองนี่ แต่ว่าหลังนั้นมีปัญหาแล้ว เฮ้ย มาเบิ่งนำกัน นี่บ้ามีไม้ไว้ เราใบมีบ้ามีใส่ไว้นี่ใส่ไว้นี่เห็นบ่คล้องเห็นบ่คล้อง เออเบิ่งเอาเด้อนี่คล้อง นี่ อืม นี่ มันแล่นแต่คุณมันต้องลงนี่ ว้าว ตื่นเต้นบ่อยากทำลายไม้อะแต่ว่า ว้าว ว้าวนี่ห้อยถึก อุ้ย เฮ้ยมันตรงนี้เนี่ยเอาไปเห็นบ่ห้อยเกี่ยว คุณน้ำมุนอุ้ยปุ้ย อีหยังสิมาเอาไปพี่น้องว่า เฮ้ยขาดพี่น้อง ขาด ขาดเสืออ่ะ เฮ้ย อุ้ยขาดมุนอุ้ยปุ้ยอ่ะ โอ้ยขาดอีหลีเอ่ย นี่บ่วง ขาดพี่น้อง พี่น้องว่าตัวน้อยคือตัวใหญ่ เบิ่งเอา ขาดมุนอุ้ยปุ้ยเลย ขาดมุนอุ้ยปุ้ยเลย อืม อืม ว้าว หมู่บ้านห้องบุกบุกอยู่ เสียงสัมพอ เฮ็ดจังไดล่ะบาดชีวิตข่อย โอ้ยสิได้บ่วงมาเพิ่มหลายหลังอยู่ดีนี่ กองเขาบ่เขาเลยอ่ะมันฉลาดซ้ำใด ไปยามบ่วงขึ้น โอ้ยอิหยังวะ มันสิเป็นหนูอิหยังมันจังสิขาดขาดขาดเนี่ยปานนั้น ปาด ตกใจว่ะ โอ้บ่อยู่ ใช่ละมองค่อยหา บ่เรียนพี่เลยอ่ะ มันเรียนฟังนั่นอย่างเดียว นี่ มันเรียนฟังนั่นอย่างเดียวเป็นไปได้จังได อืมฟังนี่บ่เรียนเลย โอ้ my god กองเขากับเขามุนอุ้ยปุ้ย บ่เรียนฟังนี่เลยบ่เรียนเลย โอ้ เงือดแท้วะ ใส่ไปใส่ละ เอาลังนี่ผ่านอยู่ เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เอาขออนุญาตปักบวก มันผ่านแล้วก็คือผ่านเลยบ่ได้เฮ็ดจังใดได้ขอบคุณครับ โอ้ยมื้อนี้แต่เสียดายแท้วะขาดโอ้ยเสียกเบอร์สิบสามขาด